ถ้าหากใครต้องการห้องขนาดใหญ่เพื่อที่จะอยู่อาศัยแบบเป็นครอบครัว คุณพ่อ คุณแม่ คุณลูก หรือต้องการมุมพิเศษไว้นั่งทำงานแบบ work from home หรือจะจัดทำเป็นห้องแต่งตัวก็ได้นะคะ นิชาขอแนะนำ One Bedroom Plus ขนาด สามสิบสี่ ตารางเมตร ห้องนี้เลยค่ะ
ห้องนี้นะครับถือได้ว่าเป็น rare item ของโครงการเลยทีเดียว เป็นห้องมุมด้วยทำให้เราได้ช่องแสงขนาดใหญ่ทั้ง สาม โซนเลยครับ ทั้งโซน living โซนห้องนอนหลัก แล้วก็โซนห้องอเนกประสงค์ ซึ่ง layout ห้องนี้นะครับลงตัวสุดๆ เพราะเขามีการแบ่งกั้นชัดเจนทุกโซนการใช้งานเลยครับ
ไม่ว่าจะเป็นโซน living ขนาดใหญ่ ติดโซนระเบียง เปิดรับลมและชมวิวได้อย่างเต็มตา นั่งดูทีวี พักผ่อนกันให้เพลิดเพลินกันไปเลยนะคะ พร้อมโซนครัวปิดขนาดลงตัว เก็บกลิ่นได้ดี ให้ทุกการทำอาหารเป็นเรื่องสนุกสำหรับครอบครัวเลยค่ะ
และห้องนี้ยังมาพร้อมกับพื้นที่ห้องอเนกประสงค์ ที่เป็นพื้นที่ที่ให้ความฝันของคุณเป็นจริง ไม่ว่าจะเป็นห้องทำงานไว้ work from home เป็นสตูดิโอถ่ายภาพ ขายของออนไลน์ หรือคุณผู้หญิงนะครับอาจจะทำเป็นห้องแต่งตัวก็ได้ และถ้าคุณมีบุตรหลานแล้วนะครับ ห้องนี้ก็รองรับการเป็นห้องนอนที่ สอง ได้ทันทีเลยครับ
และสุดท้ายนี้กับห้องนอนขนาดใหญ่ เต็มอิ่มทุกความอบอุ่น ตู้เสื้อผ้าเตียงนอนจัดมาให้ครบเลยล่ะค่ะ แถมทางด้านนู้นยังมีช่องแสงขนาดใหญ่และกระจกเข้ามุมให้อีกด้วยนะคะ
เปิดรับมุมมองที่กว้างกว่าใครเลยนะครับ ให้เราเปิดรับวิวมุมสูงของลาดพร้าวบางกะปิได้เต็มสายตาอลังการเลย และเตรียมมาใช้ชีวิตให้ complete ทุก need ที่ The Origin ลาดพร้าวบางกะปิกันครับผม